สวัสดีครับทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำต้มแซ่บขาหมูสูตรนี้อร่อยมากขาหมูเปื่อยสุดๆเลยครับน้ำซุปนัวๆเลยเดี๋ยวเริ่มทำเลยอันดับแรกวันนี้ใช้ขาหมูเผานะครับ1กิโลกรัมเอามาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะครับเขาจะเผามาให้เนี่ยมันเป็นขาหมูแบบเลาะกระดูกนะครับที่เราซื้อตามห้างเลยครับเราก็เอามาหั่นให้ชิ้นเล็กลงนะครับ แบบนี้จะสะดวกมากครับไม่ต้องมาเลาะกระดูกเองนะครับ1กิโลกรัมนะครับหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพักเอาไว้ก่อนได้เลยตั้งหม้อครับใช้น้ำสะอาด2ลิตรถ้าใครอยากได้เปื่อยนะครับสามารถเติมระหว่างทางได้นะครับไม่ต้องกังวลครับจากนั้นพอน้ำเริ่มเดือดใส่ซุปก้อนหมูลงไป1ก้อนครับ แล้วก็ตามด้วยข่าเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ใส่ตอนท้ายอีกเพื่อความหอมครับตะไคร้เช่นกันครับใส่ครึ่งเดียวก่อนครับ ใบมะกรูดเช่นกันครับผม รากผักชีบุบนะครับ หอมแดงบุบนะครับ จากนั้นนะครับใส่มะขามเปียกลงไปสัก1ฝักเพื่อเพิ่มความนัวของเมนูครับตั้งรอจนเครื่องสมุนไพรต่างๆมีกลิ่นหอมก่อนครับพอหอมได้ที่เรียบร้อยน้ำพุ่งๆแบบนี้ก็ใส่ขาหมูที่เราหั่นเอาไว้ลงไปได้เลยครับ พอใส่ขาหมูลงไปแล้วเนี่ยเราจะเร่งไฟแรงเลยนะครับเราจะทำให้มันเดือดพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงก่อน แล้วก็ทิ้งไว้สัก 3-4 นาทีครับหลังจากนั้นเราถึงจะทยอยช้อนฟองออกแบบนี้ครับ ช้อนออกเท่าที่จะเอาออกได้นะครับไม่ต้องช้อนจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีออกมาเรื่อยๆครับผม ถ้าไม่ช้อนเนี่ยมันจะตกไปเป็นตะกอนอยู่ด้านล่างนะครับ พอเราช้อนได้ที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ตุ๋นต่อจนกว่าจะเปื่อยตามชอบเลยอย่างวันนี้แอดมินตุ๋นไปประมาณ1ชั่วโมงเลยนะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจะได้ขาหมูที่เปื่อยมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยตามลงไปครับข่าหั่นชิ้นครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับอันนี้คือส่วนที่เหลือนะครับเสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปตามด้วยพริกจินดาโขลกเป็นพริกสดนะครับคราวนี้นะครับตั้งไฟต่ออีกสัก 3-5 นาทีก็ได้ครับให้มะเขือเทศสุกแล้วก็พริกสุกก่อนครับพอสุกมีกลิ่นหอมดีเรียบร้อยนะครับหน้าตาจะออกมาประมาณนี้เลยปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมูครับผม น้ำปลาครับ เสร็จเรียบร้อยรอจนผงปรุงรสละลายสักนิดนึงก่อนนะครับ พอผงปรุงรสละลายดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะปรุงรสในขั้นตอนสุดท้ายกันเลยครับ ก่อนปรุงรสนะครับใส่ต้นหอมผักชีซอยลงไปเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งเป็นพริกแห้งคั่วใช้พริกจินดานะครับเม็ดเล็กไปคั่วให้กรอบนะครับใครจะบีก็ได้หรือจะโรยทั้งเม็ดแบบแอดมินก็ได้ครับหลังจากนั้นนะครับก็เพิ่มความหอมแล้วก็เผ็ดร้อนด้วยพริกป่นลงไปอีกเล็กน้อยครับใครจะใส่เยอะก็ได้แต่มันจะแซ่บเกินไปนะครับผงชูรสตามชอบได้เลยครับใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะครับก่อนนี้เราจะต้องปิดไฟก่อนนะครับเพื่อให้น้ำมะนาวเนี่ยไม่ออกรสเพี้ยนมากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มแซ่บขาหมูเปื่อยๆนุ่มๆอร่อยมากครับเมนูนี้อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกินกันดูสวัสดีครับ